สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสไลม์ค่ะ อุ้ยติดมือ สูตรอะไรนะ มิ้นใช่ไหม มิ้นอ๋อ มิ้น สีชมพูนะ แผ่ได้บางมาก เนื้อเนียนมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำนะคะ ในคลิปหน้านะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ